เลยครับ
ครับสวัสดีครับโดยแปดพ่อละบุญครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่ขอนแก่นที่หนองเรือ
ที่พอลบุญขอนแก่นอยู่ที่นู่นเลยเนาะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
พวกพี่
กับเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆนักมวยที่นั่นช่วยกัน
ๆใช่
ตอนนี้ด่วนอายุ
22
สูงเท่าไหร่ครับ
153
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
50 51ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไฟเตอร์ครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับน้องนะเพชรมงคล
ครับ
ไม่เคยต่อยกับน้องแน่นอน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมต่อยน้องยัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยบู๊ครับ
วันนี้มาเจอกับรุ่นน้องเลย วางเกมวางแผนไงดี
เออไปแก้เกมไปเรื่อยๆ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียวเนาะล่าสุดด่วนต่อยไว้
ที่
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
โกทาโร่ครับ
เป็นมั้ง
เพครับ
พลาดแพ้คะแนนเหรอ
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
45.45พอดีครับ
วันนี้ต่อยเวทที่
46.5
ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินนิดหน่อยครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิน
ขีด2 ขีดครับ
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายสักนิดร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดนะ
พร้อม
เอาชนะเอาค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ ประมาณ
2-3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
30 ครั้งครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากเชิญชวนพี่น้องชาวบุรีรัมย์และทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเค